นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับด้วยเสียงบรรเลงพิณจีนนะคะ เพื่อสมาธินะคะ <laughs> ผ่อนคลายก่อนที่เราจะเรียนภาษาจีนสุขเลิศ Enjoy Learning by Mint 老师ค่ะ นะคะ อ่ะ โอเคไหนลองฟังเสียงบรรเลงเพลงพิณไปชิวๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า ครูมินก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ผ่าน channel นี้ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ดังนั้น วันนี้นะคะ ครูมินก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการบอกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ภาษาจีนเราจะพูดยังไง ค่ะ ให้บรรเลงเพลงไปก่อนนะคะ ให้ฟังชิลๆนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่กดติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ และทุก Subscribe นะคะ <laughs> นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ แฟนๆเพจทุกๆคนนะคะ นะคะ พลังงานของเราสำคัญที่สุดนะคะ คือพลังใจ พลังใจและพลังกาย เรารวบรวมพลังของเรานะคะ ให้ทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะคะ ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คือลาภอันประเสริฐแล้วที่หาได้ยาก ตอนนี้ที่ครูมินกำลังบรรยายอยู่นะคะ น่าจะได้ยินเสียงฝนตกกันไม่มากก็น้อย <laughs> ตอนนี้อากาศนะคะกำลังเย็นเย็นสบายนะคะครูมินขออนุญาตนะคะ เริ่มสอนในเรื่องของวันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะคะ EP นะคะ EP ที่ 3 นะคะ EP ที่ 3 อุ๊ยฝนตกหนักกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มเก็บบรรยากาศกันแล้วนะคะ คราวนี้ก็ นะคะ อากาศนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นๆนะคะ ฟ้าครึมๆนะคะ ซี่หวีแล้วนะคะ ฟ้าครึมๆซี่หวีนะคะ วันนี้ครูมินก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดังนั้นก็เลยมาสอนเรื่อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเรื่องของนะคะ วันนี้เราเขาพูดเรื่องของจู้อี้นะคะ แปลว่าการดูแลเอาใจใส่ การดูแล ความเอาใจใส่ ความระมัดระวังนะคะคำว่าจู้อี้นะคะ พินอินเขียนยังไงคะ อี แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จือค่ะ ตัวจือเขาเรียกตัวจือ จืออือจือสระอือ ลิ้นแตะเพดานข้างบน จืออูจู จืออูจูสระอูจู้อันนี้เขาเรียกว่าตัวพินอินนะคะ ตัวพินอินที่เอาไว้อ่านตัวอักษรจีนอีกที อันนี้คือเป็นส่วนประกอบนะคะ e e e อี จู้อี้นะคะ จู้อี้ก็เลยแปลว่าอะไรคะความเอาใจใส่ การดูแลเอาใจใส่ อะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้คำว่าจู้อี้ได้เลยนะคะ จู้อี้นะคะอ่ะเรามาดูคำว่าจู้นะคะ จู้คำว่าจู้ขออนุญาตนะคะ ไปปิดหน้าต่างแป๊บนึงพายุมานะคะคำว่าจู้เขียนยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันคำว่าอี้เขียนยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เรื่องตอนนี้นะคะโอ้โห ฟ้ามืดครึ้มมาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นไปปิดหน้าต่างสักครู่ค่ะโอ้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ต้าเซี่ยหวีแปลว่าฝนตกหนักนะคะ ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่นะคะ สดๆร้อนๆเลยฝนตกหนักนะคะ วันนี้นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พอดีเข้ากับบรรยากาศเลยนะคะคำว่าจู้อี้นะคะ แปลว่า อะไรคะจู้นะคะ จู้คำนี้นะคะ แปลว่าหมายเหตุนะคะคำแรกพยางค์แรกตัวนี้เลย จู้อันนี้อี้นะคะ จู้อี้นะคะเขียนยังไงคะ จู้นะคะดูนะคะทุกคน เดี๋ยวคุณมิจะสอนเขียนนะคะ อีรักลงมา ซานขีดขึ้นไป ซานขีดขึ้นไปแบบนี้นะคะ ซานซื่อ อู ลิว ชี ปานะคะคำว่าจู้ต่อไปคำว่า อี้นะคะคำว่าอี้ เขียนยังไงคะอ่ะอี้มีที่มาที่ไปจากตัวนี้นะคะ ซื่อเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับประเทศอิตาลีใช่ไหม意大利面จำได้ไหมคะใน EP ที่แล้วนะคะ意大利面นะคะ แปลว่าสปาเกตตี้ถ้า意大利อย่างเดียวนะคะ แปลว่าอะไรคะอิตาลีก็คืออิตาลีนั่นเองนะคะ อี้คำนี้ก็เลยแปลว่าอิตาลีนะคะ อิตาลีนะคะ หรือว่าอิตาเลียนก็ได้นะคะ อิตาเลียนนะคะ อิตาเลียนนะคะขออนุญาตนะคะ อิตาเลียนนะคะ อิตาเลียนนะคะ อิตาเลียน อิตาเลียนนะคะ <coughs> นะคะ อิตาเลียนนะคะ อ่ะ เขียน มานี้นะคะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอิตาเลียนหรือว่าอิตาลีนะคะ ประเทศอิตาลีก็ได้นะคะ สามารถใช้คำนี้ได้เลยหนึ่งความหมายนะคะ แต่ถ้าความหมายที่สองความหมายที่สองนะคะ ความหมายที่สองนะคะ ก็คือความหมายค่ะ แปลว่าความหมายนะคะ มีความหมายค่ะ มีความหมาย มีความหมายนะคะคำว่าอี้สึมันย่อมาจากคำว่าอี้สึนะคะ ที่แปลว่าความหมายนะคะ ความหมายอ่ะเขียนยังไงล่ะคะคำว่าอี้นะคะจำได้ไหมคำว่าอี้เขียนยังไงคะ อี อะไรก็แล้วแต่ที่ตกกระทบนะคะ หยดน้ำ อีนะคะ เออ ซานซื่อ อู ริว ชี ปา จิว十十一ค่ะ12 13นะคะอ่ะนะคะพี่มินครูมินจะเวลาพูดนะคะครูอธิบายในการเขียนนิดนึงนะคะ จะอยากจะให้นับไปด้วยกันพร้อมๆกัน แล้วก็เอานิ้วชี้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็ลากไปพร้อมที่จอเลยได้เลยบนอากาศก็ได้นะคะ สามารถ ลากตามได้เลยนะคะ อีเออซานซื่ออูลิ่วชีปา จิว十十一十二13นะคะคำว่าอี้เนี่ยมันย่อมาจากอิตาลีหรือว่า อี้สึนะคะอี้สึที่แปลว่าความหมายนะคะ ความหมาย ในที่นี้พอคำว่าจู้อี้รวมกันแล้วนะคะ ก็เลยมีความหมายว่าการดูแล ความเอาใจใส่ หรือว่าความระมัดระวัง จู้อี้อย่าลืมนะคะ ลิ้นแตะเพดานข้างบนนะคะ จู้อี้นะคะ จู้อี้นะคะ จู้อี้ โอเค นะคะ คราวนี้ดูแลอะไรนะคะ การดูแลสุขภาพนะคะ การดูแลสุขภาพคำว่า身体นะคะ身体身体เดี๋ยวครูมิ้นเขียนเป็นภาษาไทยให้นะคะ身体นะคะ ก็คือสุขภาพนะภาษาไทยเขียนยังไงคะ ไม่อยากจะ ให้ฝึกจากภาษาไทยนะคะ อยากจะให้ฝึกนะคะ อันนี้คำว่า身体身体แปลว่าสุขภาพนะคะ สุขภาพ สุขภาพหรือว่าอะไรคะ ร่างกายก็ได้ค่ะ แปลว่าร่างกายก็ได้นะคะ ร่างกาย身体นะคะ身体อ่ะ เดี๋ยวเราทบทวนกันนะคะ การดูแลดูแล จู้อี้นะคะ จู้อี้คำนี้นะคะ แปลว่าดูแล นะคะ สุขภาพ สุขภาพ身体นะคะ แปลว่าสุขภาพนั่นเองนะคะ คือการดูแลสุขภาพนั่นเอง ก็คือดูแลสุขภาพด้วยนะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ เราจะใช้คำว่า จู้ นะคะจู้นะ เขียนดีๆนะอ่ะครูทบทวนให้นะคะ อีกครั้งหนึ่งจื้ออูจูจื้ออูจูจู้เห็นไหมคะ มีเอชที่ไหนเราซื้อบอกว่าให้เอาลิ้นแตะเพดานข้างบนนะคะม้วนลิ้นจู้ จู้นะคะจู้แล้วก็อี้ค่ะอ อีอี อีจู้อี้นะคะจู้อี้จู้อี้เซินค่ะชื่อก่อนเลยชื่อลิ้นม้วนแตะเพดานข้างบนลิ้นม้วนแตะเพดานข้างบนซื่อซือซอโซซือเอินสระเอินซือเอินเซินนะคะซือเอินเซินเซินแบบนี้นะคะถี่ทำไงคะที่เธอ อีทีถี่นะคะถี่จู้อี้เซินถี่ก็คือการดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จู้อี้แปลว่าการดูแลเอาใจใส่身体แปลว่าร่างกายหรือว่าสุขภาพนะคะคราวนี้ปุ๊บ <coughs> เวลาเขียนวิธีการเขียนคำว่าดูแลนะคะคำว่าสุขภาพ เราจะเขียนยังไง อันนี้เป็นคำสร้อยเฉยๆนะคะ ว่าด้วยนะเป็นการอะไรคะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อนๆนะคะต่างๆ คนที่เรารักนะคะเราก็สามารถใช้คำว่าจู้อี้เซินถี่ได้เลย ในสถานการณ์แบบนี้นะคะโควิดนะคะครูมินก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง และเป็นกำลังใจนะคะ ส่งไปยังทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ที่ตอนนี้ กำลังรู้สึกท้อกำลังรู้สึกล้าในจิตใจ ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องก้าวผ่าน สิ่งนี้ไปได้นะคะโควิดเดี๋ยวมันก็มาและเดี๋ยวมันก็ไปนะคะ เราต้องพยายามรักษาใจและรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนนะคะโดยการอะไรคะ พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีฟ้าทะลายโจรมีจันทลีลานะคะ ก็ ทานได้นะคะที่บ้านนะคะ มียาที่เป็นยาสมุนไพรไทยอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทานได้นะ แบบฟ้าทะลายโจรหรือจันทลีลานะคะ หรือว่านะคะบางคนไม่มีมีเป็นยาพาราได้ไหมได้ค่ะ ก็กินได้เช้าเย็นแต่อย่ากินบ่อยจนมากเกินไปนะคะ อาจจะกินสัก2วันแล้วก็ถ้าหายปวดหัวแล้วหรือว่าไม่มีอาการนะคะ ก็หยุดกินนะคะ หยุดกินไปก่อนนะคะ แต่ว่าเน้นนะคะอาหารหลักครบ5หมู่ อย่างเช่นผักผลไม้นะคะ ปลานะคะ พวกนมถั่วเหลืองหรือว่าจะเป็นแล้วแต่ค่ะว่าร่างกายของคนเรานะคะแต่ละกรุ๊ปเลือดต่างๆและความที่เป็นธาตุทั้ง5นะคะดินน้ำลมไฟของร่างกายคนเราปริมาณไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือได้มาจากหมอวราพรนะคะแล้วก็พี่สาวคนโตนะคะ เคยบอกไว้นะคะว่าร่างกายของคนเรานั้นกรุ๊ปเลือดแต่ละกรุ๊ปเลือดมีผลต่ออาหารการกินนะคะแล้วก็ธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายของคนเราธาตุไม่เท่ากันนะคะธาตุน้ำเยอะกว่าธาตุไฟเยอะกว่าธาตุอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเราต้องศึกษาว่าร่างกายเราเหมาะสมกับอาหารชนิดใดด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยคือพยายามนะคะพยายามไม่เครียดนะคะทำยังไงก็ได้นะคะให้ยิ้มตลอดเวลาค่ะอะไรน่ารักน่ารักดูหรือว่าไปดูช่องคลิปครูมินก็ได้นะคะอ่ะจู้อี้ค่ะจู้อี้ดูแลนะคะดูแล อ่ะอันนี้ครูมินก็พูดเยอะไปหน่อยนะคะคำว่าจู้อี้นะคะ นะคะกลืนน้ำลายตัวเอง จู้อี้เขียนยังไงคะดูแลนะคะดูแลอ่ะอี เออซานซื่อ อูซื่อแบบเนี้ยต้องไปหยดน้ำด้วยนะคะจริงๆแล้วนะคะ อู ลิ่ว ชี ปานะคะอ่ะจู้ต่อไปอี้ค่ะ อี เออ ซาน ซื่อ อู ลิ่ว ชี ปา จิว ฉือ 十一十二13นะคะคำว่าจู้อี้ค่ะจู้อี้นะคะทำปากจูนิดนิดพอนะคะไม่ต้องจูแบบจู้อี้นะคะ <laughs> บอกว่ายังไม่เคยเห็นหน้าครูมิ้นอ่ะบางคนยังไม่เคยเห็นหน้าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหลายๆ EP ก่อนนะคะ <laughs> ถ้าจะให้แบบว่ารู้สึกว่าคุณชินกับครูมิ้นเสียงและครูมิ้นไปก่อนละกันนะคะต่อไปค่ะ身体แปลว่าร่างกายค่ะเขียนยังไงเอ่ย身体จ้า นะคะร่างกายสุขภาพดูดีๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะอ่ะ คำว่า身体เขียนยังไงคะนะคะดูนะคะนี่คือ <laughs> นะคะสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับร่างกายนะคะต้องการอะไรคะการเอาใจใส่นะคะการเอาใจใส่ อันนี้คืออักษรจีนข้างบนนะคะคือตัวเองนะคะตัวเองอักษรจีนตัวนี้คือตัวเราเองนะคะแปลว่ามีความหมายว่าตัวเราเองเราต้องการเป็นยังไงคะตัวเรา ตัวเราต้องการดูแลเอาใจใส่นะคะ เราต้องการดูแลเอาใจใส่นะคะเราก็จะได้ชื่นบานจิตใจนะคะเนี่ยคำว่าเซินนะคะคำว่าเซินมีที่มาที่ไปยังไงนะคะคำว่าเซินถี่แปลว่าร่างกายออกเสียงให้ชัดๆนะคะเซินถี่เซินถี่สังเกตนะคะ เซินถี่นะคะเวลาเขียนนะคะเวลาเขียนเอาใหม่ดีกว่านะคะเอาใหม่นะคะ เราไม่ได้แค่แบบนี้นะคะเอาใหม่นะคะ ถ้าเป็นเซินถี่นะคะ ดูนะคะสังเกตดีๆ e ซาน ซือ อูและทะลุมานิดๆนะคะเมื่อกี้ ลิ้ว ทะลุมานิดๆนะคะแล้วก็ลากลงมาแบบนี้ลิ้วนะคะก็เปรียบเสมือนอะไรคะการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะการร่างกายอันนี้คือร่างกายของคนเราใช่ไหมอันนี้คือตัวเราเองตัวเราเองก็คือมีอะไรคะตั้งอยู่บนพื้นฐานของอะไรคะ สิ่งที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตเข้ามานะคะ มีความอะไรคะยาวนาน มีความยาวนาน ได้ก็ต่อเมื่อเป็นยังไงคะ ได้ก็ต่อเมื่อต้องมีความแข็งแรงค่ะอักษรจีนตัวข้างหลังพยางค์หลังนะคะแปลว่าแข็งแรงคำว่าถี่นะคะถี่ อันนี้คือสัญลักษณ์ตัวนี้น่ะมันแสดงถึงความแข็งแกร่งแข็งแรงดุจดั่งต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เซินถี่นะคะต้นไม้ค่ะอันนี้คือต้นไม้นะคะเซินถี่นะคะเซินถี่แปลว่า ร่างกายหรือว่าสุขภาพ นะคะก็คือเซินถี่เจี้ยนคางร่างกายแข็งแรงนะคะเซินถี่เจี้ยนคางนะคะแต่ในที่นี้เซินถี่คำเดียวแปลว่าสุขภาพร่างกายนะคะจู้อี้แปลว่าดูแลนะคะดูแลสุขภาพเซินถี่ก็เลยแปลว่าร่างกายทำไมอ่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แปลว่าต้นไม้ค่ะต้นไม้นะคะแต่ถ้ามีขีดอยู่ข้างล่างนะคะถ้ามีขีดอยู่ข้างล่างเมื่อไหร่แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะที่ชอนชัยอยู่ข้างล่างต้นไม้อีกทีหนึ่งนะคะคือราก แปลว่ารากนะคะรากของต้นไม้นะคะหรือว่าแปลอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ คำนี้นะคะมีความหมายหลายอย่างนะคะแปลว่าสมุดนะคะ สมุดที่เราใช้จดนั่นเองนะคะเปิ่นนะคะเปิ่น นะคะ ถ้าไม่มีไอตัวข้างหน้าสัญลักษณ์ตัวเนี้ยแต่ถ้าเติมสัญลักษณ์ข้างหน้าเข้าไปแบบนี้เมื่อไหร่แต่อันนี้ไม่มีสัญลักษณ์แบบข้างหน้าเห็นไหมคะถ้าอันนี้ อ่านออกเสียงว่าเปิ่นนะคะป ปอเอินเปินปอเอินเปินเปิ่นนะคะเปิ่นแปลว่าสมุดหรือว่ารากก็ได้ หรือในอีกที่หนึ่งนะคะ แปลว่าเล่มก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนามของหนังสือหรือว่าสมุดนะคะ คือเล่มอี้เปิ่นหนึ่งเล่มนะคะเหลียงเปิ่นสองเล่มซานเปิ่นสามเล่มซื่อเปิ่นสี่เล่มนะคะทีนี้ถ้าไม่มีข้างหน้าตัวเนี้ยที่แปลว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ อันนี้คือต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็ต้องมีรากใช่ไหมคะ ร่างกายของคนเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนต้นไม้นะคะ ก็ต้องมีรากชอนชัยนะคะ ไปหาอาหารก็เหมือนเส้นเลือด เส้นเลือดที่ประกอบอยู่ในร่างกายของคนเรานะคะ ก็ต้องการอะไรคะ ไปหล่อเลี้ยงสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย เส้นเลือดในหัวใจเราเหมือนกัน เส้นเลือดสมองได้ไหม ก็ต้องการนะคะ ก็ต้องการเหมือนกันนะคะ รากเหมือนต้นไม้นะคะ ก็ต้องมีอาหาร สารอาหาร ลม อากาศออกซิเจนนะคะ น้ำนะคะ เขาก็เลยประกอบเป็นอักษรจีนคำนี้นะคะเซินถี่อย่าลืมนะคะ เอาเสียงให้ถูกเซินถี่ซอโซ่นะคะเซินถี่เซินถี่นะคะจู้อี้เซินถี่อย่าลืมไปบอกคนที่เรารักนะคะว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จู้อี้เซินถี่นะคะ วันนี้ EP นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน EP ที่ 3 แล้วนะคะ อย่าลืมไปบอกนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะครูมิ้นก็ไลฟ์สดกันเลยทีเดียวนะคะ จู้อี้เซินถี่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จู้อี้เซินถี่นะคะ เจียโหยค่ะ สู้ๆค่ะ นะคะ อย่าลืมไปบอกคนที่เรารักค่ะ ก็ฝากไว้นะคะกดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้าสนใจนะคะ สนใจสมัครเรียนคอร์สภาษาจีนนะคะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ QR code นี้นะคะ หรือว่าสแกน ID Line นะคะ แล้วก็ <coughs> ฝากติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้ช่องภาษาจีน Mint Suklert ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องภาษาจีนสุขเลิศมากๆเลยค่ะ ใจเจี๊ยนนะคะ อย่าลืมไปบอกคนที่คุณรักนะคะว่า จู้อี้เซินถี่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และเรามาติดตาม EP ที่ 4 กันถัดไปนะคะ ใจเจียนค่ะ ขอบคุณค่ะเซี่ยเซี่ยหนีค่ะ 注意身体 <laughs> บ๊ายบาย。